เสร็จเรียบร้อยนะเชียงใหม่จอมทอง จบแล้ว นี่กำลังลองรถนะกำลังเอารถเอ่อ ออกลองดู นะ เพราะว่ารถมันยังเร่งอ่ายังเร่งไม่ได้ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวต้องรอช่างไฟมาทำกล่องก่อน เอ๊ะไปแล้วนู่นนะที่จอมทองเช้าวันที่ห้าใส่เพลากลางสองชั่วโมงเสร็จเดี๋ยวพาดู อ้าวดูเลยไปแล้ว จีก้า ฝนตกด้วยผมไม่อยากออกไปตากฝนเท่าไหร่นี่นะ เสร็จเรียบร้อย หลายคนถามว่าเกียร์ออโต้ทำไมมันเร่งไม่ได้มันต้องรอช่างไฟมาทำกล่องก่อน เพราะว่าไฟมันเป็นเกียร์ออโต้บางที ช่วงอ่าช่วงที่ญี่ปุ่นเขารื้อมารื้อมาไทยเนี่ยมันค้างเกียร์เป็นมันไม่ได้เกียร์ว่างแล้วทีนี้ มันก็เลยกล่อง อี ซี ยู มันก็เลยแบบไม่ให้เร่งเครื่องนะ เออเดี๋ยวช่างไฟมาทำก็เร่งได้ปกตินะมาปลดปลดกล่องจูนกล่องใหม่ นี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า อ่ะดูเลย จบเรียบร้อย <coughs> จบแบบสวยๆสี่วันกับหนึ่งชั่วโมงใส่เพลากลางนะ จบแล้ว นี่ เสร็จสิ้นภารกิจ จบเรียบร้อยนะก็ที่เอ่อ จอมทองนะจอมทองอำเภอเอ่ออำเภอจอมทองตำบลดอยแก้วนะ เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว นี่ที่เชียงใหม่เสร็จเรียบร้อยสี่วันกับหนึ่งชั่วโมง ใครทำไม่ได้บอยทำได้นะ เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ไม่มีอะไรอย่างอื่นจบเรียบร้อย ก็เจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันที่ชลบุรีแล้วกันนะ นี่ ส่งรถสวยๆนะจีก้า เครื่องเป็น หก ยู นะ หก ยู ฝาโหนก หก ยู แซด ฝาโหนกนะ ชนเป็นเกียร์ฮีโน่ มีโลไฮนะตัวนี้ ก็ ส่งสวยๆแบบนี้เลย บอกแล้วนะช่างบอยคนเดียวถึงจะทำได้นะ กระเด้งเรียบร้อยนะครับ กระเด้งเรียบร้อยแล้ว สวยมากเลย เออเจออีกทีชลบุรีแล้วแต่คนชอบนะ แต่คนชอบแต่ผมชอบไปทางฮีโน่มากกว่า ทางซีรีส์เจ็ดร้อยมากกว่านะ นี่ก็เสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวเก็บของ เอ่อเดินทางกลับ นะครับ เดินทางกลับ ก็รอช่างไฟมา ช่างไฟมาทำอะไรต่อไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้ายจูนกล่อง จูนกล่องใหม่ ต้องทำอยู่แล้วรถรถรถญี่ปุ่นทุกคันต้องทำกล่องนะกล่อง ที ยู นะ ก็ปลดล็อกความเร็วให้ปิดโค้ดให้ปิดโค้ดก็โค้ด อี จี อาร์ ปิด เอ บี เอส ไฟโชว์อะไรหน้าจอก็ลบออกให้หมด นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่นะ สี่วันกับหนึ่งชั่วโมงช่างบอยทำให้ บริการให้ถึงที่ด้วยนะงานนอกพื้นที่ด้วยเออ นี่นะงานนอกพื้นที่นะครับ ทำได้ขนาดนี้ และใช้เวลาขนาดนี้ มีที่ไหนมีที่เดียวช่างบอยปทุมธานี ทำให้ท่านได้ก็แล้วกันนะ ก็ลูกค้านะปีหน้าก็ใครอยากทำนะ โทรมาจองคิวได้เลยก็เดี๋ยวเวลาโทรมาก็ฉุกละหุกอีกนะ ฉุกละหุกอีกโทรมาได้เลยเนี่ยเดือนไหนของเดือนอะไรเดือนพฤศจิกาของปีหน้าก็ได้ปีหกเก้าอ่ะเออ โทรมาจองผมไว้นะเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสาม สามหกสามเจ็ดหกหนึ่งสามโทรมาได้เลยเดี๋ยวผมให้ add ไลน์มาแล้วก็จองคิวกันในไลน์ได้นะ ไม่เก็บเงินมัดจำอยู่แล้วหรือลูกค้าจะสะดวกก็ไม่ว่ากันนะ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวรอชมที่ชลบุรีแล้วกันคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยครับผม